เมื่อคืนนี้เวลากามเทพมันมีฉากหนึ่งพี่คิวคุณผู้ชมฮะที่หลายคนดูแล้วรู้สึกว่ามันบางทีมันคล้ายกับประสบการณ์ตรงของครอบครัวตัวเอง
อืม
ที่มีพี่น้อง
ฮะ
รักกันดีแต่สุดท้ายทะเลาะกันแล้วเมื่อคืนนี้ทะเลาะกันแรงมาก
ทะเลาะกันแรง
ระเบิดอารมณ์ใส่กันหนักๆเลยคุณผู้ชมฮะคือถ้าเกิดเราคิดดีๆอ่ะทัศน์กับไทม์เขารักกันมากนะจริงๆแล้วคู่เนี้ย
แต่เราสองคนก็เลิกรักกันไม่ได้
ใช่
แต่พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะมันจะต้องโดนจี้ใจขนาดไหนถึง
ไม่ใช่หรอ
เนี่ยแล้ว
ระเบิดได้ขนาดนี้
แล้วฉากเนี้ยมันอึดอัดมากทั้งสามตัวละครครับทัศน์ไทม์และตรีนุช
เออ
ผมว่าเราไปดูกันสักนิดนึงดีกว่าครับ
ทุกวันนี้ฉันพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขแต่แกจะให้ฉันรู้สึกยังไงในเมื่อสองคนที่ฉันรักกำลังเป็นทุกข์กับสิ่งที่ฉันทำไงฉันจะไปบอกความจริงทั้งหมดคุณย่าให้เลิกจ้างนุชแล้วปล่อยนุชไปนุชจะได้เป็นอิสระแล้วหลังจากนั้นนุชจะไปรักกับใครก็เรื่องของนุช
หน้าที่ของพี่คือดูแลครอบครัว ดูแลบริษัทที่คุณปู่กับพ่อสร้างขึ้น ส่วนน้องก็มีหน้าที่เหมือนกัน หน้าที่ของน้องก็คือต้องดูแลพี่ไง
ยังมีความรักที่ดีอีกไหม ที่จะเหลือให้คนอย่างฉัน หนึ่งคนที่เข้าใจ
อุ้ย
อุ้ยหลายคนขนลุกนะฉากเนี้ย
เนี่ยผมดูแค่ตอนเนี้ยตอนนี้ผมยังน้ำตาลื้นเลยอ่ะ
อ่าฮะ
คือผมรู้สึกได้ถึงความอึดอัดของตัวละครทั้งสามตัวแล้วก็ทั้งทั้งตรีทั้งทอยนะฮะแล้วก็เฟิร์น
คือพี่มันคือคำว่าหน้าที่อ่ะคือบางทีมันมีคำว่าหน้าที่มาขวางกั้นระหว่างความสัมพันธ์ดีๆกันนะ
ใช่ คือเขาเป็นพี่น้องที่เขารักกันดีอยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนทอยเป็นพี่คนโตเนาะจะต้องมีความรับผิดชอบมีหน้าที่ที่ต้องดูแลครอบครัวเขาก็เลยพยายามที่จะแต่งงานแล้วก็มีลูก
เออ ใช่
เพื่อให้เป็น ซี อี โอ และดูแลธุรกิจของครอบครัวต่อไป
ใช่
แต่เมื่อกี้ dialogue ของตรีภรภัทรผมก็มีหน้าที่ของน้องไง
เออ
คือดูแลพี่
คือหน้าที่อ่ะบางทีมันไม่ได้พูดใส่กันมันก็เลยไม่รู้ว่า
จากที่โกรธกันอยู่อ่ะ อืม
แต่เราสองคนก็เลิกรักกันไม่ได้ไม่ใช่หรอ
อ๋อแต่ละคนมันมีความยึดติดยึดมั่นอะไรอยู่สุดท้ายเห็นไหมคุณผู้ชมมันจบด้วยความรักความเข้าใจอย่างแท้จริงนะเมื่อกี้พอทุกคนได้พูดอะไรมาให้กันแล้วเข้าใจกันแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ทุกวันนี้
อ้อมกอดเมื่อกี้มันเลยเกิดขึ้น
แต
ฉันพ่ยายามทำให้ทุกคนมีความสุข
แต่ทำไมอ่ะ
มันก็ไม่ได้สุขขนาดนั้นหรอกครับ
โอ้โ
แต่แก
คุณ
หเอาอีกแล้ว
จะให้ฉันรู้สึกยังไง
สัปดาห์หน้าครับบอกให้เลยครับต้องติดตามเวลากามเทพครับ
ในเมื่อสองคนที่ฉันรักกำลังเป็น
ครับ
เพราะชีวิตของทัศน์ครับจะมีปัญหาลุมเร้าเข้ามาเยอะมาก
โอ้โห ไม่จบไม่สิ้น
เรียกได้ว่าเป็นวิกฤตของชีวิตเลยก็ว่าได้เข้ามาแบบสารพัดปัญหาที่จะรุมเร้ายังไงต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องทอยปฐมพงศ์หรือว่าทัศน์ของเราด้วย
ครับ
เรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในทุกตัวละครครับติดตามได้สัปดาห์หน้าเลยครับเวลากามเทพทุกวันพุธพฤหัสบดีสองทุ่มยี่สิบและที่สำคัญครับคุณสามารถรับชมแบบ uncut version นี่ฮะ คิว อาร์ Code ขึ้นให้แล้วสแกนได้เลยนะครับนะสามารถชมได้บนแอปพลิเคชัน iQIYI iQIYI ใน Uncut Version และก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ
โอ้ยนี่แค่เห็นตัวอย่างนะ อยากรู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับทัศน์น่ะนะอย่าลืมส่งกำลังใจว่า
เนี่ย
<laughs> ใจเย็นคิวใจเย็น
เอาเราก็
เหมือนอยู่ในเรื่อง
เออ
inner
ก็เห็นเขาแบบว่าสร้างความแตกต่างเราก็อ่านข่าวแบบแตกต่างบ้างได้ไหม
<laughs> ได้